แสงสลัว ลอดช่องประตูโบราณ เด็กหนุ่มย่องเข้าไปในห้องสมุดต้องห้าม กลิ่นเก่าแก่ของหนังสือและฝุ่นคลุ้งแตะจมูก เขาตามหาหนังสือต้องสาปที่ว่ากันว่าสามารถเรียกปีศาจออกมาได้ ในที่สุดก็เจอ มันถูกซ่อนอยู่หลังชั้นหนังสือที่ผุพัง เด็กหนุ่มเปิดหนังสือ บทสวดโบราณปรากฏอยู่ตรงหน้า เขาเริ่มอ่านเสียงดังฟังชัด ทันใดนั้นพื้นห้องสั่นสะเทือน แสงสีแดงฉานวาบขึ้น ปีศาจร้ายปรากฏกาย มันสูงตระหง่าน ดวงตาสีเพลิงจ้องมองมา เจ้าเรียกข้ามาด้วยเหตุอันใด เสียงปีศาจดังก้อง เด็กหนุ่มกลืนน้ำลาย ข้าต้องการพลัง ข้าอยากเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ปีศาจหัวเราะเยือกเย็น ง่ายดายนัก เพียงแค่เจ้ายอมแลกบางสิ่ง อะไร เด็กหนุ่มถาม อิสรภาพของเจ้า ปีศาจตอบ เจ้าจะต้องรับใช้ข้าตลอดกาล เด็กหนุ่มลังเล แต่ความทะเยอทะยานมีมากกว่า ตกลง ปีศาจยิ้มกว้าง ดีมากเด็กน้อย จากนี้ไปชีวิตของเจ้าเป็นของข้า เด็กหนุ่มได้พลังสมใจ แต่หารู้ไม่ว่าการทำสัญญากับปีศาจมักมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ และราคาที่เขาต้องจ่ายนั้น สูงเกินกว่าจะจินตนาการ